สวัสดีครับ บางครั้งเวลาที่เรานั่งเงียบๆอยู่กับตัวเอง เราอาจเผลอถามในใจว่า ชีวิตที่เหลืออยู่ เราควรใช้มันอย่างไรดี โดยเฉพาะเมื่อเราเดินทางมาถึงครึ่งหลังของชีวิตแล้วนะครับ มันต่างจากครึ่งแรกจริงๆ ครึ่งแรกเรามีพลัง เรามีความฝัน เรามีความอยากรู้อยากลอง เราวิ่งตามสิ่งต่างๆ ที่อยู่ตรงหน้า เหมือนนักเดินทางที่เพิ่งออกสตาร์ทใหม่ๆ อยากจะเก็บดอกไม้ริมทาง อยากจะปีนเขา อยากจะไปให้ถึงทุกจุดหมาย เราใส่แรงทั้งหมดลงไปกับการสะสม ทั้งทรัพย์สิน ประสบการณ์ ชื่อเสียง และความสัมพันธ์ แล้วก็มักคิดว่าเมื่อเราได้สิ่งเหล่านี้ครบแล้ว เราจะสุข เราจะพอใจ แต่พอวิ่งมาถึงครึ่งทางของชีวิต เรากลับเริ่มเห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้น เรารู้สึกว่าของที่เราเคยไขว่คว้าไว้แน่นนั้น ไม่ได้ทำให้เราสบายใจตลอดเวลา สิ่งที่เคยมีค่า วันนี้บางทีกลายเป็นภาระที่ต้องคอยรักษา สิ่งที่เคยทำให้หัวใจพองโต กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรากังวล เหมือนนักเดินทางที่เดินมาไกลแล้ว มองย้อนกลับไปเห็นเส้นทางที่ผ่านมา บางช่วงเราวิ่งเร็วเกินไปจนไม่ได้ชื่นชมทิวทัศน์ บางครั้งเราหนักเกินไปเพราะสะพายของไว้มากจนไหล่ล้า บางทีเราลืมแม้แต่ถามตัวเองว่าเรากำลังเดินทางไปไหนกันแน่ แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องหยุดหายใจลึกๆ และถามตัวเองว่า ครึ่งหลังของชีวิตเราควรจะใช้มันอย่างไรดี ผมอยากจะชวนทุกท่านมองชีวิตครึ่งหลังไม่ใช่เป็นช่วงเวลาของการสะสมเหมือนที่ผ่านมา แต่เป็นเวลาของการคืนครับ คืนอะไร คืนให้กับธรรมชาติที่เราอาศัยมา คืนให้กับผู้คนที่เราเคยได้รับความช่วยเหลือ คืนให้กับสังคมที่เรามีส่วนร่วม และคืนความสงบสุขกลับมาให้ใจของเราเอง ถ้าเปรียบชีวิตครึ่งแรกเหมือนการวิ่งลงเขา วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่หยุดหายใจ ชีวิตครึ่งหลังอาจไม่ใช่เวลาของการแข่งขันอีกต่อไป แต่มันคือเวลาที่เราจะเดินอย่างสงบ ช้าๆ เบาๆ เพื่อที่จะได้เห็นดอกหญ้าข้างทาง ได้ยินเสียงลมที่พัดมา ได้ยิ้มให้ผู้คนที่เดินสวนเรา และที่สำคัญเพื่อจะได้วางของหนักที่เราแบกไว้ตลอดครึ่งชีวิตที่ผ่านมา นี่แหละครับ คือความหมายลึกซึ้งของชีวิตครึ่งหลัง ซึ่งถ้าเรามองให้ดี มันไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการคืนสิ่งที่ยืมมา การคืนที่ทำให้ใจเราค่อยๆเบาขึ้น ค่อยๆสงบขึ้น ถ้าเราลองหยุดมองดีๆ จะเห็นว่าตั้งแต่วันที่เราเกิดมาจนถึงวันนี้ เราแทบไม่ได้มีอะไรที่เป็นของเราเลยนะครับ แม้แต่ลมหายใจที่เรากำลังใช้ ก็ไม่ใช่ของเราเอง แต่เป็นของโลก เป็นของธรรมชาติที่ให้เรายืมมาใช้ชั่วคราว ทุกเช้าเราตื่นขึ้นมาสูดลมหายใจแรกของวัน นั่นก็คือการยืมอากาศจากโลกอีกครั้ง ทุกครั้งที่เรายกน้ำขึ้นดื่มหนึ่งแก้ว ก็เท่ากับเรากำลังยืมน้ำจากธรรมชาติ และทุกมื้ออาหารที่เรากินไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะเราอยากกิน แต่เบื้องหลังเต็มไปด้วยปัจจัยมากมาย ทั้งดินที่ให้พืชผล น้ำที่หล่อเลี้ยง แสงแดดที่ช่วยให้เมล็ดพันธุ์เติบโต และแรงงานของผู้คนที่เกี่ยวข้องกว่าจะมาถึงจานเรา แม้แต่ร่างกายนี้เองที่หลายคนหวงแหนนักหนา ก็มิได้เป็นของเราแท้ๆ ร่างกายนี้เป็นเพียงการประกอบกันชั่วคราวของธาตุสี่จากธรรมชาติ ดินคือส่วนที่แข็งในกาย เช่น ผม ฟัน เล็บ กระดูก น้ำคือเลือด น้ำลาย น้ำเหลือง น้ำตา ลมคือการหายใจ การเคลื่อนไหว การปรุงตัว ไฟคือความอุ่นในกาย ความร้อนที่ทำให้ชีวิตยังคงอยู่ ธาตุทั้งสี่นี้ล้วนมาจากธรรมชาติทั้งสิ้น เราไม่ได้เป็นเจ้าของที่แท้จริงเลย เพียงจะยืมมาใช้ชั่วคราว และเมื่อถึงเวลาเราก็ต้องคืนกลับไปตามเดิม เมื่อมองลึกลงไป เราจะเห็นว่าชีวิตทั้งชีวิตของเราเหมือนแขกที่มาเยือนบ้านของโลก เข้ามาอาศัยอยู่ชั่วคราว ใช้สิ่งที่เจ้าของบ้านมีให้ และเมื่อถึงเวลาจากไป เราก็ต้องคืนทุกอย่างไว้ที่เดิม ไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลยจริงๆ ถ้าเปรียบให้ท่านเข้าใจง่ายๆ ชีวิตของเราก็เหมือนแขกผู้มาเยือนในบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้ชื่อว่าโลกครับ เราเข้ามาอยู่ใช้ของในบ้าน กินน้ำ กินอาหาร หายใจในอากาศของบ้านหลังนี้ แต่เราจะอยู่ตลอดไปไม่ได้ ถึงวันหนึ่งเราก็ต้องลุกขึ้นออกจากบ้าน และคืนทุกอย่างไว้ตามเดิม พอคิดแบบนี้แล้ว เราจะเข้าใจว่า ที่จริงแล้วชีวิตทั้งชีวิต เราแค่ยืมธรรมชาติมาใช้ อากาศที่เราหายใจทุกวินาที น้ำทุกหยดที่เราดื่มข้าวทุกเม็ดที่เรากิน แม้กระทั่งเสียงหัวเราะ และน้ำตาที่ไหลออกมา ก็ล้วนเกิดจากสิ่งที่เรายืมมา เรามีหนี้ธรรมชาติอยู่ในตัวทุกคนครับ และสิ่งที่เรียกว่าหนี้ธรรมชาติก็คือ สิ่งที่เรายืมมาใช้ตั้งแต่วันแรกที่เกิด จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต
เมื่อเรายอมรับว่าชีวิตทั้งหมดคือการยืมธรรมชาติมาใช้ เราจะเริ่มเห็นชัดขึ้นว่า ในครึ่งชีวิตแรกของเรา เรามักใช้ชีวิตเหมือนนักสะสมครับ เราหายใจ ใช้น้ำ กินอาหาร ใช้แผ่นดิน แต่ในความจริงเราแทบไม่ได้คิดถึงการคืนเลย ตรงกันข้าม เรากลับยิ่งสะสม ยิ่งแสวงหา และบางครั้งยิ่งสร้างหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในวัยหนุ่มสาว เราอยากเรียนให้สูง อยากทำงานให้ได้มาก อยากสร้างฐานะ อยากมีบ้าน มีรถ เราทุ่มแรง ทุ่มใจ เพื่อจะได้ในสิ่งที่อยากได้ ไม่ผิดครับ มันคือธรรมชาติของชีวิตวัยนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในทุกๆความอยากได้ มักจะตามมาด้วยการใช้ทรัพยากร ใช้ธรรมชาติ ใช้พลังงาน ใช้สิ่งต่างๆที่ไม่ใช่ของเรา บางทีเราใช้เกินจำเป็น กินมากเกินไป ใช้จ่ายมากเกินไป เราต้องการของใหม่ ทั้งที่ของเก่ายังใช้ได้ เราอยากได้มากกว่าที่เราต้องการจริงๆ สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้หนี้ธรรมชาติของเรามากขึ้น ไม่เพียงแต่ใช้เกิน บางครั้งเรายังทำร้ายธรรมชาติด้วย เผาป่า ตัดไม้ ทำลายดิน น้ำ อากาศ หรือแม้แต่ในความสัมพันธ์กับผู้คน บางครั้งเราก็ทำร้ายกันเองเพื่อแลกกับผลประโยชน์ สิ่งเหล่านี้เองก็เหมือนการยืมโดยไม่ดูแล ยืมแล้วทำให้ของที่ยืมมานั้นเสียหาย ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนเราไปยืมของเพื่อนมาใช้ครับ ตอนแรกเพื่อนให้ยืมด้วยความเต็มใจ แต่เราใช้แบบไม่ระวัง ทำแตก ทำหาย ไม่เคยคิดจะคืน เพื่อนคนนั้นจะรู้สึกยังไง ธรรมชาติก็ไม่ต่างกันเลย นี่คือเรื่องราวของครึ่งชีวิตแรกครับ ชีวิตที่เต็มไปด้วยการสะสม แต่ไม่ได้คืน เต็มไปด้วยการใช้ แต่ไม่เคยขอบคุณ เต็มไปด้วยความอยาก แต่ไม่ได้มองเห็นคุณค่าที่แท้จริง และผลของการใช้ชีวิตแบบนี้ก็คือหนี้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในมุมของธรรมชาติ และในมุมของใจเราเอง เพราะยิ่งสะสมมาก ใจก็ยิ่งหนัก ยิ่งกังวล ยิ่งกลัวจะเสียสิ่งที่สะสมมา นี่คือบทเรียนสำคัญที่ทำให้เราต้องหันกลับมาถามตัวเองว่า แล้วชีวิตครึ่งหลังเราจะยังใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปอีกหรือเปล่า เมื่อเราเดินทางผ่านครึ่งแรกของชีวิตมาแล้ว เราก็พอจะเริ่มเห็นชัดขึ้นนะครับว่า การสะสมมากมายไม่ได้ทำให้ใจเราสบายขึ้นเสมอไปเลย บางครั้งสิ่งของที่เรามีไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ เงินทอง หรือแม้แต่ชื่อเสียงเกียรติยศ มันไม่ได้ทำให้ใจเราเบา แต่กลับกลายเป็นภาระที่ต้องคอยหวงแหน ต้องรักษา ต้องกังวลอยู่ตลอดเวลา กลัวว่าวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นจะหายไป เพราะฉะนั้นครึ่งชีวิตหลังจึงไม่ใช่เวลาที่จะสะสมเพิ่มอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือเวลาที่เราจะคืน คำว่าคืนไม่ได้หมายถึงการสูญเสีย ไม่ได้หมายถึงความหมดไป แต่หมายถึงการคืนด้วยใจที่รู้คุณ รู้คุณค่าของสิ่งที่เราเคยได้รับ และส่งมันกลับคืนด้วยความอ่อนโยน แล้วเราจะคืนอย่างไร 1. คืนหนี้ด้วยความดี ในชีวิตครึ่งหลังนี้ เราสามารถคืนด้วยการให้และแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็น ให้เวลาฟังใครสักคนอย่างตั้งใจ ให้รอยยิ้ม เติมกำลังใจให้คนรอบตัว ให้คำพูดที่ปลอบโยน เป็นแสงเล็กๆ ให้ใครบางคนในวันที่เขามืดมน และยังสามารถแบ่งปันสิ่งที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ความรู้ หรือประสบการณ์ชีวิตที่เราได้เรียนรู้มาในครึ่งแรกของการเดินทาง การให้แบบนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้รับมีความสุข แต่ที่น่าอัศจรรย์ก็คือ มันทำให้ใจเราเองเบาขึ้น โล่งขึ้น และอบอุ่นขึ้นอย่างบอกไม่ถูก เพราะการให้ไม่เคยทำให้เราขาด ตรงกันข้าม มันเติมเต็มความหมายให้ชีวิตเราในช่วงครึ่งหลังได้อย่างลึกซึ้งครับ 2. คืนหนี้ด้วยความเมตตา การคืนหนี้ธรรมชาติไม่ได้หมายถึงเพียงการคืนสิ่งของหรือสิ่งที่จับต้องได้เท่านั้นนะครับ แต่เรายังสามารถคืนด้วยหัวใจที่อ่อนโยนได้เช่นกัน เมตตาเริ่มง่ายๆด้วยการไม่เบียดเบียน ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้ายสิ่งมีชีวิต ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่ เพราะแท้จริงแล้ว โลกนี้ไม่ได้เป็นของเราเพียงคนเดียว แต่เป็นบ้านร่วมของสรรพสัตว์ทั้งหลาย และที่สำคัญที่สุดคือการไม่เบียดเบียนทางจิตใจ หลายครั้งคำพูดที่ไม่ระวัง การตัดสินใจที่เร่งร้อน หรือการกระทำเล็กๆที่ขาดความใส่ใจ อาจทำให้หัวใจใครบางคนบอบช้ำได้ เพราะฉะนั้นแค่เราเลือกจะใช้ชีวิตด้วยความอ่อนโยน เมตตา และเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ก็เหมือนเราได้มอบของขวัญชิ้นใหญ่กลับสู่โลกแล้ว ลองคิดดูสิครับ ถ้าในครึ่งชีวิตหลังของเรา เราสามารถเป็นคนที่ทำให้ใครบางคนยิ้มได้ ทำให้ใครบางคนรู้สึกปลอดภัย และทำให้สิ่งแวดล้อมรอบตัวดีขึ้น นั่นก็คือการคืนหนี้ธรรมชาติอย่างงดงามที่สุดรูปแบบหนึ่งเลย
3. คืนหนี้ด้วยสติและสมาธิ เวลาที่ใจเราสงบ มันไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่ได้ประโยชน์นะครับ แต่โลกก็ได้รับการพักด้วยเหมือนกัน เพราะถ้าใจเราเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่าน ความโกรธ ความอยาก หรือความไม่พอ สิ่งเหล่านี้จะผลักดันให้เราสร้างภาระเพิ่ม ทั้งกับตัวเองและกับคนรอบข้าง เราพูดโดยไม่คิด เราทำโดยไม่ระวัง และสุดท้ายก็ทำให้เกิดความทุกข์ทั้งกับเราและผู้อื่น แต่เมื่อเราฝึกสติ เราจะค่อยๆเห็นว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ สติทำให้เรารู้ตัวทันในทุกขณะ เหมือนมีไฟฉายคอยส่องทาง ไม่ให้เราเดินพลาด และเมื่อเราฝึกสมาธิ ใจเราก็จะนิ่ง มั่นคง เหมือนน้ำใสที่สงบนิ่งอยู่ในภาชนะ พอใส พอสงบ เราก็มองเห็นความจริงได้ชัดเจนขึ้น เห็นตามเป็นความจริง ไม่ถูกอารมณ์ หรือความคิดพัดพาไปง่ายๆ นี่ก็เป็นการคืนหนี้เหมือนกันนะครับ เพราะเมื่อเราไม่ทำร้ายใจตัวเอง ไม่สร้างความทุกข์เกินจำเป็น โลกก็ไม่ต้องมารับภาระจากใจที่ฟุ้งซ่านของเราอีกต่อไป เรียกว่าเราได้ช่วยให้โลกเบาขึ้น และใจเราก็เบาลงไปพร้อมกัน ลองนึกเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ เหมือนเราไปยืมของเพื่อนมาครับ ถ้าเราเป็นคนรู้คุณ ถึงเวลาก็จะคืนอย่างสุภาพ คืนอย่างระมัดระวัง และคืนด้วยใจที่ขอบคุณ ไม่ใช่คืนเพราะจำใจ แต่คืนเพราะเราเห็นคุณค่าที่ได้ใช้สิ่งนั้น ชีวิตครึ่งหลังก็เช่นเดียวกันครับ คือเวลาที่เราจะค่อยๆวางของหนักลง คืนสิ่งต่างๆให้ธรรมชาติ คืนด้วยการทำความดี คืนด้วยการมีเมตตา และคืนด้วยการฝึกใจให้สงบ และยิ่งเราคืนด้วยความรู้คุณมากเท่าไหร่ ใจเราก็จะยิ่งเบา ยิ่งสบาย ยิ่งสงบมากขึ้นเท่านั้น แล้วเราจะคืนหนี้ธรรมชาติได้อย่างไรบ้างครับ ก่อนอื่นอยากให้เราเข้าใจตรงกันว่าคำว่าคืนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการสูญเสียหรือการหมดไป ไม่ใช่ว่าเราต้องปล่อยทิ้งทุกสิ่ง ไม่ใช่ว่าเราต้องตัดขาดโลกหรือหนีเข้าป่าไปเลย แต่การคืนคือการคืนด้วยใจที่อ่อนโยน เป็นการคืนอย่างผู้รู้คุณ รู้ว่าธรรมชาติได้ให้เรายืมอะไรมา และเราจะส่งกลับคืนไปอย่างเคารพและพอดี 1. คืนด้วยการใช้ชีวิตเรียบง่าย ชีวิตเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าเราต้องละทิ้งทุกอย่าง แต่หมายถึงการอยู่โดยไม่ฟุ่มเฟือย ไม่เบียดเบียน และไม่หยิบเกินกว่าที่จำเป็น ของที่ยังใช้ได้ก็ใช้ต่อไป ไม่ต้องรีบวิ่งหาของใหม่ เพียงเพื่อสนองใจที่อยาก อาหารที่เรากินเลือกให้พอดีกับสุขภาพ ไม่ใช่กินเพื่อตามใจปากจนเกินขอบเขต การใช้ชีวิตแบบนี้เหมือนเราได้บอกกับธรรมชาติว่า เรายืมเท่าที่จำเป็น ไม่เอามากเกินไป ไม่เบียดเบียนเกินไป
นี่แหละครับ คือการคืนหนี้อย่างเงียบๆแต่มีความหมาย เพราะแท้จริงแล้ว การเรียบง่ายไม่เคยทำให้เราขาด แต่กลับทำให้ใจเราอิ่มและเบา 2. คืนด้วยการทำบุญกุศล บุญกุศลที่เราสร้างนั้นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการใส่บาตรทำบุญในวัด หรือถวายสังฆทานเท่านั้นนะครับ บุญที่แท้จริงกว้างกว่านั้นมาก และอยู่รอบๆตัวเราทุกที่ทุกเวลา ทุกครั้งที่เราเลือกทำสิ่งที่มีคุณค่าแก่โลกและสังคม นั่นก็คือการสร้างบุญแล้ว การช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น แม้เพียงเรื่องเล็กๆ เช่น ช่วยประคองใครสักคนเวลาเขาสะดุด หรือช่วยยกของให้คนที่อ่อนแรง การแบ่งปันความรู้ ความเข้าใจ หรือประสบการณ์ชีวิต เพื่อให้ใครบางคนเดินต่อไปด้วยความมั่นคงขึ้น หรือแม้แต่การทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นทีละเล็กทีละน้อย เช่น ดูแลสิ่งแวดล้อม ปลูกต้นไม้ ลดการเบียดเบียนธรรมชาติ การกระทำเหล่านี้แม้จะดูเล็กน้อย แต่ก็เป็นเหมือนการคืนของดีๆ ให้แก่โลก โลกให้ชีวิตแก่เรา ให้ที่อยู่ ให้ลมหายใจ ให้สิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงอยู่ และสิ่งที่เราส่งคืนได้ก็คือความดี ความงาม และรอยยิ้มเล็กๆ ที่กระจายต่อไปในสังคม เมื่อเราทำเช่นนี้ ใจเราก็จะค่อยๆ อิ่มเอม อบอุ่นและเบา เพราะแท้จริงแล้ว การทำบุญกุศลไม่ได้ทำให้ใครอื่นได้อย่างเดียว แต่ทำให้ใจเราเองสงบและสว่างขึ้นด้วย
3. คืนด้วยการฝึกสติ สติก็คือการอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้ตัว ไม่ใช่เพียงแค่ว่า รู้ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรเท่านั้นนะครับ แต่คือการรู้ทันใจ รู้ทันอารมณ์ และรู้ทันความคิดของเราในแต่ละขณะด้วย เวลาเรามีสติ ใจเราจะไม่วิ่งวนกลับไปจมอยู่กับอดีต จะไม่เพ้อฝันหรือกังวลเกินไปกับอนาคต และไม่ฟุ้งซ่านไปเรื่อยจนเหนื่อยเปล่า ใจที่มีสติจะค่อยๆสงบลง เมื่อใจสงบเราก็ไม่สร้างความอยากเกินจำเป็น ไม่ก่อความทุกข์ซ้ำซ้อนให้กับตัวเอง และไม่เผลอทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วย นี่แหละครับ ก็คือการคืนหนี้อย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะเมื่อเรามีสติ เราไม่ได้สร้างภาระใหม่ เราไม่เพิ่มหนี้ให้โลก และที่สำคัญเราไม่เพิ่มหนี้ให้ใจตัวเอง การฝึกสติจึงเป็นการคืนด้วยความสงบ คืนด้วยการหยุด และคืนด้วยการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง 4. คืนด้วยการเตรียมใจ สุดท้ายแล้ว ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราแท้ๆหรอกครับ ถึงเวลาที่เหมาะสมมันก็ต้องคืนกลับสู่ธรรมชาติ ดินก็คืนสู่ดิน น้ำก็กลับสู่น้ำ ลมก็คืนสู่ลม ไฟก็กลับสู่ไฟ นี่คือสัจธรรมที่ไม่มีใครหนีพ้นได้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะมั่งมีเพียงใด หรือยากจนเพียงไหน แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเตรียมใจเพื่อจะคืนสิ่งเหล่านี้อย่างสงบ การคืนแบบนี้ไม่ใช่คืนด้วยความกลัว ไม่ใช่คืนด้วยความทุกข์ แต่คืนด้วยความเข้าใจว่า ของทุกอย่างที่เราใช้มาตลอดชีวิต มันไม่ใช่ของเราจริงๆ เหมือนเราไปยืมของใครสักคนมาใช้ พอถึงเวลาก็คืนด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับคำขอบคุณในใจว่า ขอบคุณที่ให้เราได้ใช้ ได้อาศัยมาตลอด เพราะฉะนั้นครับ การคืนหนี้ธรรมชาติมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันอยู่ที่ชีวิตประจำวันเล็กๆของเรา ว่าเราอยู่แบบไหน กินแบบไหน ใช้แบบไหน และคิดแบบไหน ทุกการตัดสินใจเล็กๆเหล่านี้ คือการคืนหนี้ให้ธรรมชาติอย่างเงียบๆ และยิ่งเราคืนได้เร็ว ใจเราก็จะยิ่งเบายิ่งสงบ ไม่ใช่เพราะเราหมดสิ่งที่จะยึดถือ แต่เพราะเราเข้าใจแล้วว่า ทุกสิ่งเป็นเพียงสิ่งที่เราได้ยืมมาเท่านั้นเอง การคืนหนี้ธรรมชาติไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยนะครับ หลายคนพอได้ยินคำว่าคืน ก็อาจเผลอคิดถึงการสูญเสีย การหมดไป แต่แท้จริงแล้ว การคืนหนี้ธรรมชาติ คือการคืนด้วยความเบา ความสบายใจ และความรู้คุณ ลองคิดดูสิครับ ตั้งแต่วันที่เราเกิดมา เราเหมือนได้ฝากชีวิตไว้กับโลกใบนี้ โลกให้เราหายใจ ให้เราดื่มน้ำ กินอาหาร ให้เราได้มีบ้านเกิด มีผืนดินให้ยืน มีท้องฟ้าให้เงยหน้ามอง โลกเลี้ยงดูเรามาทั้งชีวิต โดยไม่เคยทวงถามอะไรเลย แล้วในวันสุดท้าย เราก็แค่คืนของให้เจ้าของ ดินก็คืนสู่ดิน น้ำก็กลับสู่น้ำ ลมก็กลับสู่ลม ไฟก็กลับคืนสู่ไฟ คืนด้วยใจที่สงบ เหมือนแขกผู้มาเยือนที่ถึงเวลาลาจากเจ้าของบ้านอย่างสุภาพ ไม่วุ่นวาย ไม่อาลัย ไม่โวยวาย แต่ลุกขึ้น ยิ้ม และบอกเพียงว่า ขอบคุณที่ให้เราได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ พอเรามองแบบนี้ ใจจะอุ่นขึ้นทันทีเลยครับ เพราะเราจะเห็นว่าชีวิตไม่ได้มีเพื่อสะสม แต่มีเพื่อเรียนรู้ รู้คุณและคืนอย่างสงบ ดังนั้นครับ ครึ่งชีวิตหลังของเราจึงเป็นโอกาสอันงดงามที่ได้สอมคืน ไม่ว่าจะคืนด้วยความดี ความเมตตา การฝึกสติ หรือการเตรียมใจ
ทุกสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้โลกได้รับสิ่งดีๆ คืนไป แต่ยังให้ใจเราค่อยๆเบาและเป็นอิสระ และเมื่อถึงวันสุดท้ายจริงๆ เราจะไม่กลัว เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราต้องคืนไม่ได้หายไปไหนเลย มันแค่กลับไปสู่เจ้าของเดิมอย่างสงบและอย่างงดงาม สรุปแล้ว ชีวิตครึ่งแรกเรามักจะยืมธรรมชาติมาใช้ แต่ชีวิตครึ่งหลังคือโอกาสที่ได้คืนอย่างรู้คุณ คืนด้วยความดี คืนด้วยความเมตตา คืนด้วยสติ และคืนด้วยใจที่พร้อมจะวาง และเมื่อถึงวันนั้น วันที่เราต้องคืนร่างกายนี้กลับไป เราจะไม่รู้สึกว่าถูกพราก แต่จะรู้สึกว่าเราได้ส่งของคืนเจ้าของอย่างเรียบร้อย ความจริงง่ายๆก็คือ เรามาแบบมือเปล่า และเราก็จะกลับไปแบบมือเปล่า แต่สิ่งที่จะติดตัวเราไปได้คือความดี ความเมตตา และความสงบในใจ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตครึ่งหลังให้เบา งดงาม และเต็มไปด้วยคุณค่า เพราะนั่นคือการใช้ชีวิตที่แท้จริงครับ ถ้าท่านฟังแล้วได้ข้อคิด ฝากพิมพ์สาธุไว้เป็นกำลังใจ หรือแบ่งปันมุมมองของท่านเกี่ยวกับชีวิตครึ่งหลังในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สาธุ